แม่ชื่อแม่อาภรณ์ สุวรรณเลิศ เป็นบุตรของแม่อุ๊ยคำมูลเชียงบูรณ์แม่อุ๊ยคำมูลเชียงบูรณ์เป็นบุตรของพ่ออุ๊ยแก้วแม่อุ๊ยเฮือน บ้านแม่กุ้งบกตำบลสังกลางอำเภอสันป่าตองเชียงใหม่เจ้า พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยเปิ้นสร้างบ้านหลังนี้สองสี่เก้าสี่เปิ้นสร้างมาได้สองปีเนาะสองสี่เก้าสี่แล้วเปิ้นมาทำบุญสองสี่เก้าหก บ้านนี่คือ เป็นบ้านฝึกไปจ้างเปิ้นเอาเสามาจากแม่ขนิน สมัยก่อนท่านแม่ขนินนี่มันคงจะมีไม้นักเนาะแล้วเปิ้นก็ไปเลือกไม้ต้นงามงามงามมาแล้วก็ จ้างเปิ้นตัด อ่าเสร็จแล้วเปิ้นก็ เอาขึ้นมาเปิ้นฮ้องว่าซ้อมซ้อมอย่างเงี้ยเนาะ ซ้อมไม้ลูกป้าจายคนเก่าของป้าอุ้ยหั่นนะ เปิ้นบอกว่าไม้ไม้เสาเฮือนเราไปเลือกเอาในป่า อ่าไปเอาในป่ามาเปิ้นจะเลือกเสาเสาไม้แดงมันแข็งแรงเลือกที่ต้นที่มันงามงาม อ่าได้สักสี่สิบกว่าต้นแล้วเปิ้นก็มาจ้างซ้อมต้นละสามบาทบอกตรงๆจะให้แม่ฮักนะแม่ฮักบ้านหลังนี้ถึงต้องปูนจะราคาแพงอย่างใดแม่ก็ตึงด้วยความผูกพันโตยแล้วก็ มันอยู่ต่างกันเนาะบ้านบ้านบ้านปูนกับบ้านไม้มันแตกต่างกันมากเลยอะ เฮาได้เข้ามาเฮาอบอุ่นใจเนาะ มีปี้ปี้น้องน้องอ่าเข้ามา ถึงแม้ว่าจะมีญาติต่างๆกันไปหลายๆรุ่นนะพอปิ๊กมาตรงนี้อ่ะมันก็เป็นศูนย์รวมของลูกหลานแม่ยังคิดอยู่เลยว่า อ่าเฮาจะนัดกันว่าอ่าปี้ๆน้องๆระหว่างลูกของอุ้ยสิบคนเนี่ย อ่าอุ้ยมีลูกสิบคนน่ะ สิบคนนั่นน่ะเปิ้นจะมีไปแหมกี่คนกี่คน เฮานัดกันมารวมญาติดีกว่าแม่ยังคิดอย่างอี้เลยโอ้ปวกขึ้นเหีย อ่ะมาขายเหียหลังนั้นเปิ้นยังขายแสนปลายแต่โหแสนปลาย <laughs> มันมีค่ามากกว่าแสนปลายอ่ะ ถึงจะขายไป ค่ามันเนี่ย คิดมาได้เลยอ่ะบ้านหลังนี้อะเนาะ จริงๆแล้วนะจากใจของแม่แต่แต่นะ แม่ตึงเหมือนอันเนี้ยบ่อยาก ไปรื้อไปแปลงไปขายไปสืบทอดแถมเฮาอยาก เก็บไว้ให้ไปถึง ที่สุดถึงที่สุดจนหลายๆทอดหลายๆรุ่นเนาะต้องสุดซึ้งเลยกับคุณปรีดีเนี่ยเนาะนึกบ่ถึงเลยว่าเปิ้น แบบว่าเปิ้นจะมาฮักอันบ้านเฮาขนาดนี้เนาะจนทุ่มเท เกษียณมาเขาบอกว่าได้เงินเกษียณเงินอะไรได้สองแสนมา อ่าไอติมแก้วหนึ่งก็ไม่ได้ทานเอามายกเสาขึ้นโอ้ซึ้งน้ำใจเปิ้นเนาะ ที่เปิ้นฮัก บ้านเฮามาหารบ้านเฮาเนี่ยเปิ้นเปิ้นฮักบ้านเฮาภาคภูมิใจแต่แต่เลยว่าโอ้คนแต่มาแล้วล้อเดี๋ยวเนี่ยเจ้าของมาแล้ว จึงขอบคุณแต่เลยสำหรับอันไอออดนี้เนาะซึ้งน้ำใจเปิ้นแต่แต่ จากภาคใต้เนาะที่อู้กับเฮาบ่ได้เลยแล้วก็ มาปรับปรุงฮักบ้านเฮาตั้งใต้นี่จะมีบ่มีบ่ฮู้บ้านอย่างเฮาเนี่ยเฮาก็ยัง ยังบ่ฮู้ได้เลยเนาะ
ผมผมพี่ออสนะพี่ออสชื่อจริงชื่อปรีดีสมสุขอายุหกสิบเอ็ดปีบ้านเดิมอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอดีตรับรับราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้าปัจจุบันก็เป็นเป็นเขยของบ้านหลังนี้ครับหลังเขยคนสุดท้อง ได้มีโอกาสได้มาฟื้นฟูบ้านสืบวัฒนธรรมต่อไปให้ยาวไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ เริ่มต้นเพราะว่าพอจะปลดเกษียณใช่ไหมก็วางแผนชีวิตไว้ว่าจะสร้างบ้านหลังเล็กๆฝั่งโน้นพี่สาวของแฟนก็อยากให้มาช่วยทำตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องไปสร้างหรอกเนี่ยก็เลยเป็น ที่ไปที่มาว่าสู้ไหมทางก็สู้ <laughs> ก็เลยกลับมาดูบ้าน มาเห็นหนังสือนะหนังสืออาจารย์โรจน์นั่นแหละ ถึงบรรพบุรุษเนาะอุ้ยหม่อนหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ในอดีต แกก็สร้างบ้านนี้ไว้อนุรักษ์ไว้จน อยู่ถึงเรานะ ก็เลย พูดไม่ออก <laughs> เดี๋ยวหยุดก่อนนะ ก็เลยว่าอยากจะอนุรักษ์ไว้ต่อจากรุ่นบรรพบุรุษเนี่ย
เกิดจากความประทับใจล้วนๆนะคะพี่
นะมันมาจากใจมากกว่า ก็ขอบคุณพี่สาวนั่นแหละทีนี้ว่า มันเริ่มจากมาดูบ้านแล้ว อยู่สภาพพื้นบ้านก่อนที่จะเริ่มเริ่มระเบิดโครงการขึ้นมานะ มาดูมันมันเหมือนกับมันทรุดมันย้อยอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่ได้ศูนย์ไปปรึกษา ลูกน้องเก่าที่เชียงรายว่า บ้านสูงเท่าไหร่เดิมมันสูงเอามือจับก็แค่เมตรแปดสิบเนาะระดับเดิมอะ น้องว่าวันหน้า มีทางเดียวต้องระเบิดยกอย่างเดียวไม่ถ้าไม่ยกไม่จบ แล้วก็มันมันไปข้างหน้าไม่ได้มัน มันเหมือนคนตัวใหญ่แล้วขาสั้นได้เป็นที่มาว่านับหนึ่งคือยกบ้านก่อนถ้าไม่ไม่จบอย่างฝาผนังเนี่ย มันก็งอไอ้เสาต้นนั้น มันยุบเราถอนมาบางข้างล่างมีแต่น้ำหมดเลยอะ ข้างล่างเลยทำให้เกิดมันผุผุว่าในผุต้องตัดตัดแล้วก็ใส่เสาปูน ในระยะที่สามเมตรจากพื้นมาปูเสร็จข้างบนสามเมตรตอนนี้อาจจะเหลือสักสองเมตรแปดสิบสองเมตรเก้าสิบนี่แหละ พอเสร็จตรงนี้ก็เลยกั้นห้องให้ยายแล้วทำเป็นห้องครัวห้องห้องน้ำ ด้านบนนี่ตรงไหนพื้นไหนที่เป็นผุก็ซ่อมเฉพาะที่มันมีปลวกกิน เราจะไม่ไม่รื้อออกมาแล้วทำใหม่มันมันจะ โอเวอร์บานปลายเลยแหละก็เลย เสียตรงไหนปลวกตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้น ก็ หลังจากที่พ้นมือผมไปแล้วมันผมว่าความแข็งแรงอยู่ได้อีกอีกอีกหลายหลายปีเลยแหละแล้วก็อยู่ได้อย่างสบายมากทีนี้พยายามเอาลูกหลานมาเที่ยวให้เขาให้ให้มีความรักมีความผูกพันแล้วก็มีความเคยชินกับบ้านเนี่ย มันก็จะคงจะอยู่ได้อีกหลาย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 รุ่นหลังหลังจากผมไปเนี่ยนะเพราะว่า เขาเมื่อก่อนเขาก็ยังไม่มีปูนเทไม่มีเหล็กอะไรเงี้ยเสาก็ไม่มีขันน็อตมาขันน็อตตอนที่ยกพื้นบ้านนั้นนะ มันก่อนน็อตไม่มีสักตัวนะ แล้วนี่ก็เทพื้นเสร็จทีนี้ก็อยู่ได้สบายแล้ว อยู่ได้ถึงหลายรุ่นนั่นแหละเพราะว่าตั้งใจทำมัน มันจบแล้วมันไปต่อได้ไงมันไม่ใช่จบแล้วเดินถอยหลังมาซ่อมใหม่มันมาอันนี้ไม่ต้องซ่อมแล้ว คือถ้าถ้าในกรณีนั้นก็ อยากยกประเด็นว่าถ้าถ้ายังไม่รื้อ น่าจะสำรวจดูบ้านเองก่อนว่าเราไม่ต้องไประเบิดบ้านทั้งหมดหรือเหลือแต่เสาตอนี่ก็คงไม่ใช่ เสียตรงไหนซ่อมตรงนั้นแล้วก็เสียตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้นแล้วก็กำลังใจมันจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรา รื้อฝาลง <laughs> รื้อพื้นออกนี่ทีนี้มันโอ้โหเอาเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ แล้วไม้เดี๋ยวนี้โอ้โหมหาศาลแพงมากแล้วทีนี้ วัสดุอุปกรณ์แหละที่เขากลัวกันอันนี้ดับเครื่องชนเลย <laughs> เอาจนจบอะ แต่ว่ามันเดิมพันด้วยอายุยายเยอะคืออยากให้ยายมาเป็นประธาน ทำบุญบ้านอีกสักครั้งไง ตรงนี้มากกว่า
อ่าตรงนี้คือตื่นป้าอุ้ยแม่อุ้ยเปิ้นแขกไปไผมาเปิ้นจะมาฮับแขกกันที่ตื่นนี่นะจ๊ะจ้ะ ถ้าแขกมา อ่าจะมานอนกันแถวหน้าบ้านนี่เจ้า เฮือนหลวงนี่จะเป็นห้องป้าอุ้ยแม่อุ้ยเนาะเจ้าเฮือนน้อยนี่จะเป็นห้องลูกๆหลานๆเจ้าลูกหลาน ถ้าเย็นเย็น เปิ้นก็จะมานอนตักเย็นนอนเย็นเปิ้นฮ้องว่านอนเย็นเนาะเจ้า ก็มานอนตรงนี้ เจ้า หลังบ้านนี่คือเป็นก้นตูเป็นเฮือนเตาไฟ ตรงนี้ก็คือ อ่ามานั่งพักผ่อน ตอนเย็นตอนเย็นนี่มันจะบ่มีแดดจ้ะ โอ้โหว่าตรงนี้มันจะเปิดได้ก่อนเนี่ยลองดูกันเนาะ โอ้ได้ไหมค้ำยัน อันนี้เป็นเตาไฟโบราณ จ้ะ แล้วประเดี๋ยวนี้ บใจกันละเก็บรักษาไว้จ้ะ อันนี้มีข่า ข่าหลัง เปิ้นเอาไว้ย่าง ย่างอย่างเปิ้นฮ้องว่าเป็นเปียกเป็นบุงสมัยก่อนเนาะจ้ะ อันนี้อันนี้กระป๋อง อืมอันนี้ฮ้องว่าจอก แต่ก่อนเขาก็จะมีหม้อน้ำหม้ออย่างไว้นี่ เปิ้นฮ้องว่าหม้อน้ำไว้สะไว้ช่วยเจ้าเนาะจ้ะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่า เรียบคันได เวลาเราจะลงบ้านไป เราก็จะลงมาตรงนี้อันนี้เปิ้นฮ้องว่าคันไดหน้า เนี่ยตรงนี้ถ้าแขกไปไผมาเปิ้นจะมาต้อนรับกันที่หน้าเฮือนนี่เจ้า คันไดหน้าเนาะเจ้า ตอนนี้ฮ้องว่าจานกร เอาไว้รับลมรับแขกถ้าแขกไปไผมามีมีที่รับแขกหลายๆที่เจ้า
ที่เราให้ฟังแต่แรกว่าจ้างช่างสุโขทัยมายกบ้านคือตำแหน่งตำแหน่งที่นิ้วชี้เนี่ยตรงนี้คือเป็นพื้นเดิมที่ที่อยู่กับดินแล้วก็ยกขึ้นมายกขึ้นมาอีกเมตรสี่สิบสาเหตุที่เป็นไม้กับปูนคือไม้นี่มันไม่ผุก็เลยไม่ได้ลงโทษตัดทิ้ง ไอ้ไหนผุเราก็ตัดแล้วก็ใช้คอนกรีตมาก็มาหล่อเสาทับเอาไว้อันนี้คือไม้ที่สมบูรณ์สภาพสมบูรณ์ก็เลยเก็บไว้อย่างเดียว แล้วก็มามาถมพื้นยกจากพื้นมา มาปรับพื้นที่แล้วก็ถมขึ้นมาถมขึ้นมาแล้วปรับระดับเอาทรายปูแล้วก็เทพื้นแล้วก็เอามาปูทรายล้างอีกอีกชั้นหนึ่ง เพื่อกันลื่น จากนั้นมาก็มากั้นห้องใหญ่ ก่อเป็นปูนเพราะว่าหนึ่ง อดีตบ้านมันมีปลวกใช่ไหมทีนี้มันมีบ้านไม้โบราณก็เลยให้เขาทำเป็นลายไม้ รอไว้เพื่อจะทำสีให้มันคล้องกับกับไม้ที่มีอยู่ทุกอันเนี้ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในก็ได้ จากนั้นมาก็พอกั้นห้องเสร็จก็มาเดินเดินระบบไฟฟ้า พี วี ซี สีดำให้มันเข้ากับบ้านอันนี้มันเป็นหูกระต่ายนะไม่ทราบพอจะเข้าใจไหมหูกระต่ายยึดผมก็เลยให้ช่างมาเอาปูนปิดเพื่อกันออกซิเจนแล้วก็ ปูนจะได้ไม่เป็นสนิมแล้วมันจะอยู่ถาวรเยอะเลยเพราะว่าวิศวกรก็แนะนำมาว่าเอาปูนปิด ปิดเนี่ยไว้